กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ วันนี้โยมเพนมีโอกาสได้ไปร่วมงานนะคะ อายุวัฒนมงคล สี่สิบแปด ปี พระครูวิจิตรธรรมพิทักษ์ด็อกเตอร์นะรองเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรงเจ้าอาวาสวัดเขาจระเข้นะคะ วันนี้ทราบโดยบังเอิญนะคะว่าวันนี้เป็นวัน เกิดของท่านขออนุญาตใช้คำศัพท์ธรรมดานะคะ แล้วก็ตามอัตภาพนะก็มาร่วมงานแบบไม่ได้มีอะไรมาร่วมงานนะเพราะว่าเพิ่งทราบแค่มากราบท่านนะคะแล้วก็มีโอกาสได้บันทึกภาพคุณงามความดีนะของ คุณงามความดีของญาติโยมนะที่ร่วมกันตามมีตามเกิดนะเป็นการฉลองอายุวัฒนมงคลแบบเรียบง่ายสมถะนะคะ ในภาพนะก็จะเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์นะมา อย่างหนาแน่นเลยนะคะ หลายวัดเลยทีเดียวนะคะตอนนี้โยมเพนก็ไม่ค่อยรู้จักแต่ละรูปนะคะอันนี้ก็เป็นพระคุณเจ้าจากวัดธรรมกายนะคะ หลวงพี่มาวินนะคะแล้วก็ พระคุณเจ้าจากวัดธรรมกายนะก็มาร่วมในงานนี้ด้วยนำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนา